อ่าเฮ้ยเปิดมาได้ตัวใหม่เฉย สวัสดีคุณผู้ชมนะวันนี้ก็อยู่ผมเองทำไมคือวันนี้แบบคือบางคน สายไฟนะบอกทำไมไม่เคยนี่ เออ ไฟในทีดีสองนะฮะเหตุผลง่ายๆถ่ายแล้วไฟล์หาย โว้ยเอ้ยน่าต่อยโอ้เกมอะ ตัวอะไรนะเจนจอมอะไรแบบเนี้ย วันนี้นะอัปเดตใหม่ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรของมึงอีกเนี่ยมหากาพย์โอ้กุยแล้วกัน โอ้ ค้าง กูรู้แล้วทำไมค้างค้าง เน็ตแม่งกูเข้าเซิร์ฟรวมเวเนอร์ วันนี้นะก็อัปเดต Christmas นะมาดูว่ามีอะไรอัปเดตนะ จริงๆไม่ได้เล่นนะไอ อันนี้นะ โอ้น่าเบื่อนะเมื่อกี้เห็นมีนิว พันใช่ไหมนิวพืชดูสินิวพืชนะ บ้านเราโหดนะ ก็พืชใหม่นะ เป็นในตัวนี้นะ มันเป็นอะไรไม่รู้นะ เก้าร้อยเอ็ม เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน ตอนนี้มีแค่มะเขือยาวนะที่ขายไปดูตรงนั้นกันดีกว่า เสียงรถ อันนี้เอ้ย อะไรอ่ะ อาเชียอาชีพอาเซียว สำเนียงกู อ่าอาเชียสตาร์หนึ่งวัน ถึงยี่สิบห้าเลยเหรอ เดรี่ โอเค งงง อันนี้คือไม่ได้ไปดูคนอื่นรีวิวนะ Christmas shop โอ้เคชเอ้ยอยากรู้ในนั้นมีอะไร หมอก็ซีดแค่นั้นแหละไม่ยากมันก็แค่ ซีดง่อยๆแล้วก็ไอตัว อะไรไม่รู้ ต่อมาว้าเกม เกมกูยังแหลกไอ้ โอ้ตัวอะไรบ้างวะเนี่ย การ์ดก็มีนะ โอ้ ไม่แล้วมันต้องใช้อะไร ใช้อะไรวาง จะบอกมาสิ ให้ใช้อะไรวาง พวก unit อ่ะ อืม คืออะไรวะงง skip tier โอ้โหแม่ง skip tier ก็มา โอ้โหเติม Robux ไอ้เหี้ยไปไกล ไข่มีมีก็โอ้เกลือแน่เลย โอ้ยแม่งจะได้รีวิวไหมเนี่ยค้างเนอะโอ้จิ๊บแม่ง โอ้ยรำคาญมาก ไหนดู shop ซิ shop น่าจะมี โอ พี นี่ไง โอ พี แสนหนึ่งเหลือสี่หมื่น อืม งงงงว่ะทุกคน อะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย โอ พี Super โอ พี อะไรวะเนี่ย ว่า อืม พรีเมียมกล่อง ไข่ limited โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ยังไงก็ไม่รู้นะ อีเวนต์ ก่อนอื่นนะขายอ่ะ ขายสิ่งนี้ โอเคนะไอเก็บ โอเค คลิปนี้ขอจบ